สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยูโร 2024 มีลูกสงสัยลูกแรกเกิดขึ้นแล้วเมื่อคืนนี้นะครับ เนเธอร์แลนด์ยิงฝรั่งเศสได้แต่กรรมการไม่ให้บอกว่าล้ำหน้า VAR นี่เช็คอยู่นานร่วมๆ5นาทีนะครับ ตอนนี้เผลอๆยังเถียงกันไม่เสร็จนะ <laughs> ส่วนคู่อื่นเมื่อคืนนี้ออสเตรียกับยูเครนคืนชีพนะครับเก็บ3แต้มทั้งคู่ ขณะที่โปแลนด์ตกรอบแน่นอนเป็นทีมแรก ยูโรคู่เอกเมื่อคืนนี้เป็นเกมในกลุ่มดีฝรั่งเศสเจอกับเนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศสพักคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับให้นั่งสำรองแล้วไม่ได้ลงเลยเซฟร่างกายที่จมูกหักไปนะครับ3ตัวหน้าเนี่ยมีมาคุสตูราม อองตวนกริสมันและอุสมันเดมเบเล่ ออเรเลียงชัวเมนี่ลงมาเล่นแดนกลางนะครับส่วนเนเธอร์แลนด์ส่งเชเรมี่ฟริมปงลงตัวจริง ข้างหน้าเหมือนเดิมครับมีโคดี้กักโปชาบี้ซิมงและเมมฟิสเดอปาย เปิดมาแค่55วินาที เนเธอร์แลนด์เกือบได้ประตูนะครับจากลูกที่เชเรมี่ฟริมปงเนี่ยทะลุหลุดเข้าไปยิงนะครับแต่ยิงติดปลายมือไม้มินยองเซฟฝรั่งเศสเอาไว้ได้นะ นาทีที่4ฝรั่งเศสตอบโต้ครับอองตวนกริสมันซัดไกลบาร์ตแวร์บรูเกนประตูเนเธอร์แลนด์ปัดข้ามคานนะครับแลกกันคนละดอกนะเนเธอร์แลนด์เนี่ยพยายามครองบอลเล่นตามจังหวะของตัวเองนะแต่นาทีที่14ฝรั่งเศสต่อกันสวยนะครับอาเดรียนราบิโอเนี่ย หลุดไปเดียวๆนะครับไปตัวๆแล้วแต่มันไม่ยิงเองนะครับไม่ยอมยิงเองไปส่งให้กริสมันซึ่งถลำไปแล้วนะครับเสียหลักล้มกริสมันเนี่ยยิงไม่ได้นะครับถือว่าหมูหกชัดๆเลยนะราบิโอมันควรจะยิงเองนะครับลูกนี้ นาทีที่16ดัตช์เอาคืน โคดี้กักโปนะครับลากจากซ้ายตัดเข้ามาลูกเก่งนะครับแล้วซัดปั้งแต่ไม้มินยองพุ่งปัดออกไปได้นะ ครึ่งแรก ยัง 0-0 นะครับครึ่งหลังฝรั่งเศสลงมาบุกนาที63อุสมันเดมเบเล่ เปิดให้ชัวเมนี่หม่งข้ามคานไปนิดเดียวนะครับขึ้นมงสวยแล้วแต่ว่ามันโด่งไปหน่อยนะ อีก2นาทีต่อมาตราไก่หน้าได้สุดๆครับท่านผู้ชมครับเอ็นโกโลคองเต้ซึ่งเกมนี้เล่นดีเหมือนเดิมนะเปิดบอลให้อองตวนกริสมัน ยืนโล่งๆอีกแล้วครับพี่กริสมัน <laughs> ยืนโล่งๆเลยแต่กริสมัน เหมือนเดิมคือถลำไปอีกครั้งหนึ่ง ถลำตลอดนะครับไม่มี ABS นะกริสมันเนี่ย มันถลำไปนะครับก็เลยแต่งบอลห่างตัว ได้ยิงนะแต่ยิงโดนปลายเท้านะครับยิงโดนปลายเท้าติดบล็อกประตูแบบลูกเก้นนะครับเนี่ยกริสมันนี่เห็น2ครั้งนะครับนะ ถลำไปหมดเลยยิงไม่ได้นะ นาที69เป็นไฮไลท์ของเกมเลย เนเธอร์แลนด์ยิงเข้านะครับ ลูกนี้เมมฟิสเดอปายเนี่ยกลับตัวยิงโดนไม้มินยองใช้เท้าเซฟเด้งออกมา แล้วชาบี้ซิมงสวนตูมเข้าไปสวนตูมตรงตาข่ายยิงสวยมากนะครับแต่ไม่ได้ประตูจ้า ไม่ได้ประตูนะครับเดนเซลดุมฟรีสกองหลังเนเธอร์แลนด์ที่เติมขึ้นมาเนี่ยโดนจับล้ำหน้านะครับโดนจับล้ำหน้า VAR บอกว่าเขาไปยืนบังผู้รักษาประตูถือว่ามีส่วนในการเล่น เช็คอยู่ตั้งนานนะครับ <laughs> เช็คอยู่ประมาณ 5 นาทีจริงๆนะ กรรมการแอนโทนีเทเลอร์ก็พยายามสื่อสารกับห้อง VAR นะครับ สุดท้าย ไม่ให้ประตู บอกล้ำหน้านะครับ อันนี้คือลูกปัญหาลูกแรก ของยูโร 2024 จริงๆนะครับ ถกเถียงกันอยู่นะ <laughs> ช่วงท้ายเกมฝรั่งเศสพับสนามบุก แต่บอลสุดท้ายไม่แม่นนะครับท่านผู้ชมครับ จบเกมแบ่งแต้มกันไปเสมอ 0-0 เอ็มบัปเป้ไม่ได้ลงเลยนะ ส่วนวาลเวกฮอสได้ลงช่วง 10 นาทีสุดท้ายเหมือนเดิม แต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าตามฟอร์มนะครับท่านผู้ชมครับ เสมอกันไปฝรั่งเศสกับเนเธอร์แลนด์นะ หลังเกมโรนัลด์คูมันกุนซือเนเธอร์แลนด์พูดถึงลูกปัญหาที่ดัตช์ยิงเข้าแต่ไม่ได้นะครับ เขาบอกลูกเนี้ย ตำแหน่งเดนเซลดุมฟรีสมันล้ำหน้าจริงนะแต่ไม่ได้ไปรบกวนผู้รักษาประตู นะคูมันว่างี้นะครับ บอกไม่ได้ไปบังประตูเลยนะเพราะฉะนั้นเนเธอร์แลนด์สมควรได้ประตู นะครับ VAR ก็เสียเวลาเช็คอยู่นานเกิน ไม่รู้ตัดสินใจยากอะไรนักหนา คูมันบอกเขามองยังไงก็ ไม่ล้ำนะครับ เนเธอร์แลนด์ของเขาสมควรได้ประตูนะ หลังเกมเนี่ยคูมันบอกเข้าไปคุยกับกรรมการแอนโทนีเทเลอร์ในห้องแต่งตัวด้วยนะครับ คุยเฉยๆ ไม่มีอะไรมากกว่านั้น <laughs> แต่ถึงจะพลาดโอกาสได้ประตูนะครับคูมันก็ยอมรับว่าเสมอนัดนี้ก็แฟร์นะครับเขายอมรับได้นะครับ แบ่งไปทีมละ1คะแนนนะ ส่วนดีเดียเดชองโค้ชฝรั่งเศสนะครับ แน่นอนว่าเขามองคนละมุมอยู่แล้วนะครับ เดชองบอกกรรมการตัดสินถูกต้องจ้ะ นะ เขาบอกพอเห็นภาพช้าเนี่ยเขารู้เลยว่าเอ้ยลูกนี้มันล้ำหน้า ไม่เห็นต้องเช็คอะไรนานนะครับ เดชองว่างี้ <laughs> อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับ พวกนักวิเคราะห์ทางทีวีนะ ของ BBC อังกฤษเนี่ยนะครับอลันเชียเรอร์แกรี่ลินิเกอร์เนี่ยเขาบอกว่า มันน่าจะเป็นประตู เพราะว่า ผู้รักษาประตูฝรั่งเศสคือไมค์มินยองเนี่ยไอ้ลูกเนี้ยมันไม่มีทางพุ่งเซฟถึง บอกยังไงประตูก็เซฟไม่ถึงนะครับ เดนเซลดุมฟรีสไม่เกี่ยวเลย เขาบอกดุมฟรีสถึงมันไปยืนเกะกะแต่ไม่เกี่ยวนะยังไงยังไงประตูไมค์มินยองก็เซฟไม่ได้ อันนี้คือมุมมองของ เชียเรอร์ของลินิเกอร์นะครับ ขณะที่เวนรูนี่กับเซสฟาเบรกัสซึ่งเป็นนักวิเคราะห์เหมือนกันนะครับ ก็บอกกรรมการแอนโทนีเทเลอร์เนี่ยอย่างน้อย สมควรไปดูจอมอนิเตอร์ข้างสนามนะ จะได้ ตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับ แต่แอนโทนีเทเลอร์เช็คจากห้อง VAR อย่างเดียวไม่ได้ไปดูมอนิเตอร์นะเมื่อคืนเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังถกเถียงกันอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ คงเถียงกันอีกนานจนจบทัวร์นาเมนต์แหละนะว่ามันสมควรได้หรือไม่ได้ แต่สุดท้ายเนี่ยผมว่าทั้งสองทีมก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนะจบเสมอกันแบ่งแต้มกันโอกาสเข้ารอบมันก็ยังสูงทั้งคู่นะครับท่านผู้ชมครับ อีกคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกันคือกลุ่ม D ออสเตรียพบกับโปแลนด์ แพ้มาทั้งคู่นะครับออสเตรียนัดแรกแพ้ฝรั่งเศส 1-0 โปแลนด์แพ้เนเธอร์แลนด์มา 2-1 โปแลนด์เนี่ยมีชื่อโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เป็นตัวสำรองนะครับเกมนี้อดัมบุกชาเล่นหน้าคู่กับคริสตอฟ ปิออนเทคนะครับ ออสเตรียออกสตาร์ทดุดันมากเล่นเร็วนะครับท่านผู้ชมครับ เล่นเร็วพอเสียปุ๊บก็ไล่ press ทันทีเล่น high press แค่ 9 นาทีออสเตรียขึ้นนำแล้ว 1-0 นะครับจากแกนอตทราวเนอร์นะครับตัวเซนเตอร์เนี่ยแกนอตทราวเนอร์เนี่ยตัวเซนเตอร์ ขึ้นมาหม่งลูกเปิดของฟิลิปเอ็มเวเนอร์ เสียบเสาแรกเข้าไปนะครับเอ็มเวเนอร์มันโยนจากซ้ายเข้ามาแล้วทราวเนอร์หม่งปั้งตามน้ำเข้าไปเลยออสเตรียขึ้นนำทันทีนะครับ 1-0 โปแลนด์ก็พยายามจะกลับสู่เกมนะครับค่อยๆดีขึ้นนะครับค่อยๆคุมเกมได้นะนาที 30 โปแลนด์ตีเสมอนะครับจากคริสตอฟ ปิออนเทค ลูกนี้นะยานเบตนาเรกแปติดบล็อกทราวเนอร์นะครับแล้วเด้งออกมาปิออนเทคซ้ำเข้าไปนะกลับมาทันทีนะครับ ช่วงทดเวลาครึ่งแรกโปแลนด์มีลุ้นเกือบแซงนำนะครับปีเตอร์ซิลินสกี้เนี่ยกดฟรีคิกแต่แพทริกเพนส์ประตูออสเตรียปัดออกไป ครึ่งแรกเท่ากันอยู่นะครับ 1-1 ครึ่งหลังโปแลนด์ส่งโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่หายเจ็บกลับมานะครับลงมาแทนอดัมบุกชานาทีที่ 60 เลวานลงมา 6 นาที ยิงเลย ยิงเลย ออสเตรียยิงนะนาที 66 ออสเตรียได้ประตูที่ 2 นะครับจากคริสตอฟบัมการ์เนอร์นะครับ มาโกอานาโตวิชเนี่ยวิ่งหลอกเปิดทางให้สวยเลยอานาโตวิชหลอกดึงกองหลังไปนะครับแล้วบัมการ์เนอร์ สอดเข้ามายิงนะออสเตรียสมควรนำนะครับ 2-1 เกมดีกว่านะ นาที 75 ออสเตรียมาใหม่นะครับ แพทริกวิมเมอร์เลยยิงเน้นๆนะครับแต่ไม่ผ่านประตูวอชิกเชสนี่ โปแลนด์เล่นไปเล่นไปเนี่ย ออกอาการล้านะครับท่านผู้ชมครับเร่งไม่ขึ้นนะ นาที 78 ออสเตรียได้จุดโทษ นะครับได้จุดโทษวอยเชคเชสนี่ประตูโปแลนด์เนี่ยไปทำฟาวล์มาเซลซาบิเซอร์ในจังหวะ โฉบหนียานเบตนาเรกแล้วหลุดเดี่ยวเข้ามานะครับ ซาบิเซอร์หลุดเดี่ยวเข้ามาเชสนี่ออกไปปะทะปังจุดโทษเลยนะ มาโกอานาโตวิชยิงเนียนๆเข้าไปนะครับออสเตรียนำ3-1 โปแลนด์ต้องลุยนะครับแต่ก็โดนสวนกลับเกือบโดนเพิ่มหลายครั้งเลย โดยเฉพาะลูกที่คอนราดไลเมอร์เนี่ยหลุดทะลุ แตะหลบประตูเชสนี่ไปแล้วนะครับแต่ดันยิงเฉียดเสาออกยิงเฉียดเสาไกลออก ออสเตรียเอาชนะโปแลนด์ไป3-1ออสเตรียเก็บ3แต้มแรกนะครับนัดสุดท้ายลุ้นเข้ารอบเจอกับเนเธอร์แลนด์ 25 มิถุนายนส่วนโปแลนด์ ตกรอบ โปแลนด์เป็นทีมแรกที่ตกรอบนะครับนัดสุดท้ายนี่โอเค โปแลนด์เจอฝรั่งเศสแต่มันไม่มีผลนะครับท่านผู้ชมครับ ถึงโปแลนด์ชนะฝรั่งเศสแล้วจบด้วยการมีคะแนนเท่าออสเตรียสมมุตินะครับสมมุติโปแลนด์จบด้วยการมีคะแนนเท่าออสเตรียแต่ head to head โปแลนด์แพ้ออสเตรียไง นะเพราะเมื่อคืนนี้โปแลนด์แพ้ออสเตรียไปนะครับ 3-1 เนี่ยเพราะฉะนั้น head to head โปแลนด์สู้ออสเตรียไม่ได้ โปแลนด์ยังไงก็เป็นทีมบ๊วยของกลุ่มแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ ตกรอบเป็นทีมแรกนะ ในส่วนของทีมชาติออสเตรียของกุนซือราฟรังนิกเนี่ยต้องบอกว่าทีมนี้เล่นโคตรละมันเลย ท่านผู้ชมจับตาดูออสเตรียให้ดี ทีมนี้คือเล่นคล้ายๆกับทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับท่านผู้ชมครับเล่นบอลเร็วแข็งแกร่ง นะ ฟิตมากๆเลยนะสวนแต่ละทีเนี่ยโหน่ากลัวนัดสุดท้ายออสเตรียเจอเนเธอร์แลนด์เนี่ย ผมว่าน่าจะยันอยู่นะครับ มีสิทธิ์เป็น1ใน3ทีมผ่านเข้ารอบนะครับ สถานการณ์ล่าสุดในกลุ่มดีหลังผ่านไป2นัดเนเธอร์แลนด์มีอยู่4แต้มเท่าฝรั่งเศสนะครับนำที่1ที่2ออสเตรีย3แต้มโปแลนด์ไม่มีคะแนน ตกรอบนะครับย้ำอีกทีว่าโปแลนด์ตกรอบไปแล้วนะ อีกคู่หนึ่งในกลุ่ม E นะครับสโลวาเกียเจอกับยูเครน นัดแรกสโลวาเกียพลิกล็อกชนะเบลเยียมมานะครับส่วนยูเครนแพ้โรมาเนียเพราะฉะนั้นเมื่อคืนเป็นวันสำคัญมากของทีมชาติยูเครนนะ ครึ่งแรกยูเครนก็ยังเล่นไม่ค่อยดีนะครับสโลวาเกียบุกน่ากลัวกว่า แล้วสโลวาเกียขึ้นนำนะครับนาทีที่17จากอีวานสครานส์นัดก่อนยิงเบลเยียมมานะครับเมื่อคืนนี้มง ให้สโลวาเกียนำอยู่ 1-0 ในครึ่งแรก แต่ครึ่งหลังยูเครนคือพลิกเกมได้นะครับ ยูเครนไม่รู้ไปคุยอะไรกันมาในช่วงพักครึ่งเนี่ยพลิกเกมกลับมาได้เปรียบนะนาที54ยูเครนตีเสมอนะครับ มิโคลาชปาเรนโกยืนแปรโล่งๆเสียบมุมเลย หลังสโลวาเกียไม่มีใครคุมพลาดไปเองนะครับ 1-1 จากนั้นยูเครนลุยต่อนะครับนาที 80 ยูเครนได้ประตูชัย จากตัวสำรองโรมันยาเรมชุกนะครับ ยาเรมชุกในลงมาแค่13นาทียิงเลยแล้วยิงอย่างเหนือครับท่านผู้ชมครับเป็นลูกโยนยาวนะครับจากชปาริงโกแล้วยาเรมชุกเนี่ยมันดูดบอลลงพื้น ดูดบอลลงปุ๊บแล้วยิงเล่นทางเข้าไปเลย ยิงผ่านประตูมาร์ตินดูบราฟกาเหนือสุดๆเลยนะครับเป็นลูกยิงที่คลาสสิกมากๆเลยของโรมันยาเรมชุกอันนี้เป็นกองหน้าจากบาเลนเซียนะครับ สุดยอดมากๆนะครับ ลูกนี้เป็นประตูชัยนะครับ ยูเครนแซงชนะสโลวาเกีย2-1ทั้ง2ทีมมี3แต้มจาก2นัดเท่ากัน ลุ้นเข้ารอบนัดสุดท้ายนะครับนัดสุดท้าย26มิถุนายนยูเครนเจอกับเบลเยียมสโลวาเกียพบโรมาเนียนะสนุกอยู่นะครับในกลุ่มนี้เนี่ย ส่วนคืนนี้ยูโรมีเตะ3คู่เหมือนเดิมนะครับคู่2ทุ่มกลุ่ม F จอร์เจียเจอกับเช็กหรือเช็กเคียนะ5ทุ่มกลุ่ม F เช่นเดียวกันนะครับตุรกีพบโปรตุเกสส่วนตี 2เบลเยียมจะเจอกับโรมาเนียในกลุ่ม E เบลเยียมนัดแรกแพ้สโลวาเกียพลิกล็อกนะครับยิงเข้าไป2ลูกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเกมนี้ มันต้องมีแต้มนะครับต้องมีแต้มนะ ยานแวตองเก้นกองหลังเบลเยียมเขาบอกว่าทุกอย่างยังอยู่ในมือนะเขาเชื่อว่าเบลเยียมยังเป็นทีมที่ดีที่สุดในกลุ่ม E ออกสตาร์ทอาจจะน่าผิดหวังแต่ต้องพยายามคิดบวก อย่าไปดราม่าเกินแวตองเก้นบอกไม่ต้องดราม่านะครับยังมีลุ้นเข้ารอบอยู่นะ ส่วนเอ็ดเวิร์ดยอร์ดาเนสคูโค้ชโรมาเนียเนี่ยเขากระตุ้นลูกทีมให้เดินหน้าต่อไปนะครับเขาบอก พวกเราเก่ง พวกเราทำได้เพราะฉะนั้นคืนนี้ลงไปปราบเบลเยียมต่อ โค้ชยังคึกขนาดนี้แล้วคิดดูนักเตะจะขนาดไหน <laughs> เอ็ดเวิร์ดยอร์ดาเนสคู ห้าวน่าดูครับตัวนี้ <laughs> ส่วนคู่ตุรกีกับโปรตุเกส นัดแรกชนะมาด้วยกันทั้งคู่นะโปรตุเกสปราบเช็กมา 2-1 นะครับส่วนตุรกีชนะจอร์เจีย 3-1 เกมนี้อาดากูแลกับเคนานยิลดิส2ตัวรุกตุรกีเนี่ยอายุ 19 ปีทั้งคู่ 2 คนรวมกันแค่ 38 ปี อ่อนกว่าคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งอายุ 39 ปีซะอีก <laughs> เท่ากับวันนี้เนี่ย พี่โดต้องดวลกับลูกชาย2คน <laughs> อะไรประมาณนี้ สองคนตุรกีอายุรวมกันยังอ่อนกว่าพี่โดอีก <laughs> เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมครับพี่โดอายุ 39 แต่เขายังแข็งแรงอยู่นะ วินเชนโซ มอนเตล่าโค้ชตุรกีเนี่ยเขาย้ำให้ลูกทีมโฟกัสที่ตัวเอง เล่นให้มันถึงนะครับเล่นให้มันแน่นอดทนแล้วก็รอโอกาสนะครับรอโอกาส ใช้จุดเด่นคือเกมริมเส้นโจมตีที่สำคัญคือตุรกีเนี่ยต้องเก็บบอลให้ได้นะครับเขาบอกถ้าปล่อยให้โปรตุเกสเล่นสบายเนี่ยยุ่งแน่นอน <laughs> ยุ่งแน่นอนครับ ส่วนโรเบโต มาร์ติเนสโค้ชโปรตุเกสเนี่ยเขาบอกเกมนี้สำคัญมากถ้าชนะก็เข้ารอบ โปรตุเกสนอกจากต้องหยุดตุรกียังต้องเล่นในเกมของตัวเองให้ได้นะครับนัดแรกที่ตุรกีชนะจอร์เจียเนี่ยเขาดูมาแล้ว ไอ้ลูก 3-1 ที่ตุรกียิงได้ในช่วงทดเวลาเนี่ยมันแสดงให้เห็นเลยว่าตุรกีเป็นทีมที่มีความฟิตมีความมุ่งมั่นสูงมากๆเลยนะครับ ขนาดทดเวลาจะจบอยู่แล้วหรือยังวิ่งอย่างกับม้าเลย <laughs> คึกมากฟิตสุดๆไปเลยเพราะฉะนั้นโปรตุเกสต้องระวังนะ คู่นี้เคยเจอกันมา 9 ครั้งโปรตุเกสชนะ 7 แพ้ 2 ไม่มีเสมอนะครับ โปรตุเกสเจอตุรกีที่ผ่านมาไม่เคยเสมอเพราะฉะนั้นคืนนี้ 5 ทุ่มพลาดไม่ได้นะครับ โอเคก่อนจากกันอย่าลืมเหมือนเดิมครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ไว้หน่อยนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างสนุกมีความสุขและไม่เล่นการพนันนะครับพรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อลาไปก่อนครับสวัสดีครับ